เรื่องของน้องปูนิ่มหรือว่าน้องนุ่มนิ่มหรือว่าน้องนิ่ม อดีตพริตตี้สาวสวย ที่ทำงานขายเสื้อผ้าออนไลน์ แล้วก็ได้สามีเป็นตำรวจอยู่สน.วังทองหลางกระทั่งล่าสุด น้องนิ่มเสียชีวิตโดยสามีหาว่าน้องนิ่มฆ่าตัวตายเองแต่แล้วเจ้าตัวก็สารภาพว่าตัวเองนั่นแหละ ทำปืนลั่นใส่เมียกระทั่งเมียเสียชีวิตนะคะโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไปแล้วค่ะวันนี้หน้าหนึ่งฉบับข่าวสดเป็นพาดหัวเด่นหน้าหนึ่งด้านบนสุดของข่าวสดเลยนะ ร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่ง ไปกราบขอขมาศพเมียแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ ที่บ้านในตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องนิ่มน้องนิ่มชื่อจริงก็คือพิมชดาพรภูย้ำใสวัย30 ปีนะคะซึ่งเป็นเมียของร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งรองสารวัตรสืบสวนสน.วังทองหลาง แล้วก็มีประวัติว่าตำรวจคนนี้มีเมียอยู่ก่อนหน้านี้แล้วแต่มาทำเป็นจีบน้องนิ่มว่าเป็นโสดกระทั่งน้องนิ่มท้องมีลูก ตกลงลูกอายุ2 ขวบหรือ4 ขวบงงเหลือเกินบางสื่อก็บอกว่า4 ขวบ บางสื่อก็บอกว่า2 ขวบนะเอาไปว่า2 ขวบก็แล้วกัน น้องนิ่มมีลูกกับร้อยตำรวจเอกทรงกรดเป็นลูกสาววัย2 ขวบนะเจ้าตัวก็พยายามที่จะ ไม่ให้มีปัญหาในครอบครัวเพราะว่าสงสารลูกแต่ก็ทะเลาะกับผัวเมียละเหี่ยใจทะเลาะกันมาเรื่อยๆเป็นศึกรักสามเศร้าเพราะผู้ชายบอกว่าจะเลิกกับเมียหลวงแต่ก็ไม่เลิกแถมไปมีลูกกับเมียหลวงเพิ่มอีก2 หน่อ น้องนิ่มฐานะเมียน้อยก็โมโหสิคะเธอมาหลอกฉันไม่พอเธอบอกว่าเธอจะเลิกกับเมียหลวงเธอก็ไม่เลิกเธอหลอกฉันมาตลอดเวลานั่นแหละการสร้างความมั่นใจต่อชีวิตก็มีบ้านหลังหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเมื่อ2 เดือนอยู่ร่วมกันแต่ในบ้านร้อนเป็นไฟทะเลาะกันทุกวันเพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็ ไม่จัดการเด็ดขาดสักทีหนึ่งเมียทั้งสองฝั่งทั้งเมียหลวงเมียน้อยก็ทะเลาะกันผัวเมียละเอียดใจมาตลอดกระทั่งเกิดการทะเลาะล่าสุดแล้วก็ปืนลั่นทำเอาน้องนิ่มพิมชดาพรเสียชีวิต หลังจากสามีเนี่ยยอมรับแล้วว่าตนเองทำปืนลั่นใส่เมียเสียชีวิต แม้ว่าญาติฝั่งเมียจะไม่ยอมรับเขาแต่เมื่อวานนี้เจ้าตัวก็ไป กราบขอขมาศพเมียแล้วก็ไปกราบเท้าแม่ยายแล้วด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาสินสอดทุกสิ่งอย่างไม่เคยมีให้กับทางฝั่ง ผู้ใหญ่ของเมียเลยแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ร้อยตำรวจเอกทรงกรดชื่อเล่นชื่อว่าบอยนะคะเขาเรียกว่าผู้กองบอยเมื่อวานผู้กองบอยไปรุดกราบขอขมาศพน้องนิ่ม เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปกราบขอโทษแม่ยายด้วยนะคะอันนี้ภาพหน้าหนึ่งฉบับข่าวสด หน้าหนึ่งฉบับข่าวสดเป็นภาพผู้กองบอย ร้อยตำรวจเอกทรงกรดนะคะไปที่สถานที่บำเพ็ญกุศลศพเมียแล้วก็ไปกราบเท้าแม่ยายแล้วค่ะ เดี๋ยวดูสิแม่ยายว่ายังไงเพราะแม่ยายแม่ของน้องนิ่มนี่โอ้โห เกลียดผู้กองบอยมาก แล้วก็ประกาศตัดขาดกันและลูกของน้องนิ่ม ยายก็บอกยายจะเลี้ยงเองนะคะค่ะเมื่อวานนี้นะคะ บ่ายโมงครึ่ง ที่บ้านเลขที่63หมู่4บ้านดงเค็งตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวพิมชดาพร หรือว่าน้องนิ่มนะคะ ก็มีการบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่บ้านแล้วก็ปรากฏว่าร้อยตำรวจเอกทรงกรดหรือว่าผู้กองบอยไปที่บ้านหลังนี้ ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะผู้กองบอยไม่ได้ไปคนเดียวผู้กองบอยไปพร้อมกับแม่ของตน น้องสาวของตน แล้วก็ลูกสาววัย2 ขวบที่เกิดกับน้องนิ่มไปด้วย ขับรถส่วนตัวไป งานนี้มีตำรวจสภ.ยางตลาดคือตำรวจในพื้นที่เนี่ย ไปดูแลความเรียบร้อยเพราะว่ากังวลว่า ถ้าผู้กองบอยไปขอขมาศพน้องนิ่มแล้วญาติทางฝั่งน้องนิ่มเนี่ยไม่ไหวจะรับอาจจะเกิดการรุมประชาทัณฑ์เกิดการทำร้ายตบตีอะไรบางอย่างก็ได้ นั่นแหละค่ะงานนี้สภ.ยางตลาด จึงไปดูแลความเรียบร้อยที่บ้านของน้องนิ่มที่มีพิธีบำเพ็ญกุศลศพน้องนิ่มนะคะหลังจากรู้ว่าผู้กองบอยจะไปขอขมาศพ เมื่อวานนี้ผู้กองบอยร้อยตำรวจเอกทรงกรดนำพวงมาลัยไปคุกเข่ากราบขอโทษแม่ยาย แม่ยายก็คือแม่ของน้องนิ่มนางทองใสภูคงน้ำ แล้วก็ไปกราบ ขอโทษ นายกฎกิติพัฒน์ภูแย้มใส พี่ชายของน้องนิ่ม ซึ่ง ผู้กองบอยได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือสารภาพแล้วแล้วก็ยอมรับว่าตนเองผิดแล้วก็แสดงความเสียใจ หลังจากนั้นเดินเข้าไปขอขมาศพเมีย นะคะโดยผู้กองบอยมองรูปถ่ายของน้องนิ่มมองหน้าเมียที่รูปถ่ายที่อยู่ด้านหน้าโลงศพแล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วยความโศกเศร้าแววตาหม่นหมอง โดยแม่ของผู้กองบอย และก็น้องสาวของผู้กองบอยก็ร้องไห้ด้วยเหมือนกันนะคะ มันเป็นนาทีสำนึกผิดอ่ะ แต่มันก็สายเกินไปแล้วสงสารน้องนิ่ม แม่ยายก็คือแม่ของน้องนิ่มนะคะนางทองใส บอกว่าการเดินทางของ ร้อยตำรวจเอกทรงกรดไปที่บ้านของตนนั้นที่กาฬสินธุ์เนี่ยเขามาโดยไม่ได้นัดหมายมาก่อน ไม่ได้นัดหมายพวกตนมาก่อน แต่เมื่อเขาแม่ของเขาน้องสาวของเขามา เขาตั้งใจมาขอขมาฉันก็ไม่ขัดขวางนะแม่ยายบอกฉันก็ไม่ขัดขวาง ทุกอย่างมันจะได้สบายใจ วิญญาณของลูกสาวฉันจะได้รับรู้เพราะฉันนั้นเป็นห่วงลูกแม้ลูกตายไปแล้วเขามาขอขมาฉันไม่ขัดขวาง วิญญาณลูกสาวฉันจะได้สบายใจ ลูกฉันจะได้ไปในสู่ที่ทางที่ดีจะได้ตายตาหลับนะ ส่วนเรื่องคดีนั้นก็ขอให้เป็นกระบวนการของตำรวจดำเนินคดีกันไป ความผิดความถูกแม่ของน้องนิ่มบอกว่าใครทำกรรมอะไรไว้ก่อกรรมอะไรไว้ก็ให้มันได้รับกรรมนั้นนะ ใครทำอะไรไว้ก็ให้มันรับกรรมกันไป วันนี้ฉันผ่อนคลายมากขึ้นแล้วจากความสูญเสียที่เกิดขึ้น และอยู่ในระยะทำใจนะคะแม่น้องนิ่มบอกฉันอยู่ระหว่างระยะทำใจ ส่วนคนที่จะทุกข์ไปตลอดชีวิตก็คือคนที่มันก่อกรรม ต่างกรรมต่างวาระ นั่นแหละค่ะ แม่น้องนิ่มยังบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ แม่น้องนิ่มให้สัมภาษณ์นักข่าวคือนักข่าวถามแม่น้องนิ่มว่าตอนที่ผู้กองบอยเนี่ยกราบที่เท้าเนี่ย รู้สึกยังไงเพราะตลอดที่ผ่านมาคุณแม่ก็บอกว่าฉันไม่ให้อภัยไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน หลานฉันฉันเลี้ยงเองได้ และนาทีที่เขามากราบขอโทษเนี่ย คุณแม่คิดยังไง คุณแม่ทองใสบอกว่าฉันพูดอะไรไม่ออก ฉันพูดอะไรไม่ออกฉันแค่ได้ยินที่เขาพูด แต่ใจฉันเนี่ยไม่ขอผูกใจเจ็บต่อไปแล้ว ไม่ขอผูกใจเจ็บต่อไปแล้ว ฉันต้องการให้ความสูญเสียของลูกสาวของฉันมันจางลงไป ให้ลูกสาวของฉันจากไปนอนตายตาหลับนะ และให้ลูกสาวของฉันอยู่กับพวกฉันตลอดไป ก็มีหลายคนบอกว่าอยากบวชหน้าไฟให้กับน้องนิ่ม แต่บางคนก็เป็นคนต่างศาสนาก็บวชไม่ได้ก็สุดแท้ที่เขาจะพิจารณา แล้วก็รวมไปถึง อ๋อเดี๋ยวนะ ทั้งนี้หลายคนอยากให้ผู้กองบอย บวชหน้าไฟ ทั้งนี้หลายคนอยากให้ผู้กองบอยบวชหน้าไฟ แต่เมื่อเขาเป็นคนต่างศาสนาอ๋อเขาเป็นคนใต้ น่าจะนับถืออิสลามหรือเปล่าหรือยังไงเมื่อเขาเป็นคนต่างศาสนาก็บวชไม่ได้ก็สุดแท้ที่เขาจะพิจารณาไถ่โทษให้กับตัวเองก็แล้วกันนะแม่น้องนิ่มก็บอกอย่างนี้ ด้านปลัดอบต.ยางตลาดนายสมัยภูคงน้ำซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของน้องนิ่ม บอกว่า วันนี้นะคะวันนี้เป็นพิธีฌาปนกิจศพน้องนิ่มแล้ว25 มิถุนายน วันนี้ใครจะไปร่วมพิธีฌาปนกิจไปส่งวิญญาณของหลานสาวตนขึ้นสวรรค์ก็ไปได้ไม่ปิดกั้นเป็นญาติทางฝั่ง อดีตสามีน้องนิ่มจะมาก็ได้ไม่ปิดกั้นไม่ว่ากัน เป็นการแสดงความอาลัยครั้งสุดท้าย ในส่วนของการคัดค้านการประกันตัวผู้กองบอยนั้นเบื้องต้น ทางญาติญาติปรึกษากันแล้วว่าจะมีการตั้งทนาย ทำหนังสือยื่นอุทธรณ์คัดค้านการประกันตัวในศาล คือจะยื่นต่อศาลไม่ให้มีการประกันตัวผู้กองบอย เพราะว่าผู้กองบอยนะ เวลาอารมณ์ปกติมันก็ดีแบบนี้แต่เวลาอารมณ์มันโมโหอ่ะ มันมีความรุนแรงของอารมณ์ที่มันสามารถไปก่อเหตุการณ์อันตรายเกิดขึ้นได้ ดังนั้นญาติฝั่งน้องนิ่มจะมีการทำเรื่องยื่นต่อศาล คัดค้านการประกันตัวผู้กองบอยนะคะ เพราะว่าผู้กองบอยเคยพูดจาขู่อะไรต่างๆเอาไว้ไม่มั่นใจว่าปลอดภัยหรือเปล่าให้มีการคัดค้านการประกันตัวเอาไว้ก่อนแต่ขอจัดการงานศพน้องนิ่มเสร็จแล้ว 2-3 วันจะไปดำเนินการนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ร้อยตำรวจเอกทรงกรดบุญส่งหรือว่าผู้กองบอย ไปขอขมาศพเมียไปกราบเท้าแม่ยายแล้วก็ญาติฝั่งเมียแล้วเป็นการขออโหสิกรรมนะก็โชคดีไม่มีอะไรรุนแรงด่าทอกันอะไรไม่มีทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพราะแม่ของน้องนิ่มเห็นแก่ลูกสาวคือเห็นแก่น้องนิ่มนั่นเองทุกอย่างก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อยแต่หัวใจที่เขาโกรธเนี่ยยังคงมีอยู่แม่เขาก็พูดแล้วกรรมใครกรรมมันกรรมใครกรรมมันใครทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นนั่นแหละมันก็กำลังได้รับกรรมของมันแล้วว่าอย่างนั้นส่วนเรื่องคดีก็อยู่ที่ตำรวจแล้วก็ญาติญาติเห็นด้วยว่าจะไปคัดค้านการประกันตัวผู้กองบอยก็ว่ากันต่อไปนะคะนี่คือความคืบหน้าการตายของน้องนิ่มพิมชฎาพรภูแย้มใส เสียดายอ่ะเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งและแกร่งคนหนึ่ง ถ้าเธอได้สามีที่ดีกว่านี้จะดีมากๆเลยชีวิตของเธอเพราะเธอก็เป็นคนหนึ่งที่หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวด้วยมาตั้งแต่ยังเล็กๆนะ เนี่ยและถ้าวันหนึ่งเธอหย่ากับอีตาผู้กองบอยได้แล้วก็ไปมีคนใหม่มีชีวิตที่ดีกว่า มันก็เธอจะไปได้ดีมากเลยอ่ะเสียดายนะปืนลั่นเนี่ยแหละเพราะความอารมณ์โมโหเนี่ยดื่มเหล้าอยากหลับนอนกับเมียเมียไม่ยอมทะเลาะเอาปืนมาขู่เมียแย่งปืนกันปืนลั่นใส่เมียโดนขมับซ้ายแล้วก็เมียก็ตาย ทีนี้การตั้งข้อสังเกตนะแม้ว่าผู้กองบอยสารภาพแล้วนะแต่คนสังเกตว่าจริงเหรอปืนลั่น น่าจะเป็นการขู่เมียมากกว่าหรือเปล่าเอาปืนมาขู่เมียที่ขมับถ้าแกไม่ยอมฉันฉันจะยิงนะและเมียคงท้าว่ายิงเลยไม่งั้นปืนลั่นทำไมอยู่ที่ขมับซ้ายมันใกล้ขนาดนั้นล่ะ มันอาจเป็นการแบบเหมือนกับจงใจอ่ะที่จะขู่ไม่งั้นฉันจะฆ่าเธอนะ เพราะงั้นยังไงก็ตามแต่ผู้กองบอยเจอข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไปแล้วนะคะโดนไปแล้วค่ะและเรื่องนี้ญาติของฝั่งน้องนิ่มเขาก็ไม่ยอมนะเรื่องคดีเขาเอาถึงที่สุดแม้ว่าใจเขานิ่งแล้วให้อภัยแล้วแต่เรื่องคดีเขาเอาถึงที่สุดนะคะอันนี้ก็ว่ากันไป